สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ Yaisom สิมาขุดข่าพี่น้อง กอนี่ก็คือข่าใหญ่แต่ Yaisom ยังบ่เอาดอกเพิ่งปลูกเนาะเอาไว้ให้กอเขาใหญ่ๆกว่านี้ก่อน นี่อันนี้ข่าใหญ่ กลิ่นหอมกว่าข่าน้อยอยู่พี่น้อง ด้านนี้ข่าน้อย นานๆเนาะนานๆขุดไปกินที ปกติก็กินข่าอยู่บ้านพี่น้องแต่อันนี้ด้ามเสียมหัก ก็เลยบ่มีเสียมขุดเนาะ มาซอย Yaisom ขุดพี่น้อง ข่าน้อยข่าน้อย ขุดง่ายพี่น้องแต่ว่าติดรากเขาเนาะรากยาว สานกันอยู่ ก็เลยเอาออกยากหน่อยนะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ อันนี้ก็คือ ต้นที่ตอนมาจากบ้าน แล้ว Yaisom ก็ตอนต่ออีก สี่กิ่ง อายุหนึ่งเดือน รากกำลังแทงออกพี่น้อง มีแต่กิ่งใหญ่ๆเลย แต่ว่ากิ่งฝรั่งหรือว่ากิ่งลิ้นจี่นอพอหนึ่งเนี่ยไม่เห็นออกรากเลย ยังบ่แทงรากเลยพี่น้อง ชมพู่นี่แทงรากเร็วเนาะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนก็แทงรากแล้ว แบบไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะคะและก็มีหนอนบุ้งมาลักกินอีกพี่น้อง เดี๋ยว @Yaisom สินับเบิ่งว่ามีกี่ตัวสิบสามตัวพี่น้อง สิบสามตัวป้า